คุณหน่อมแนม มาได้ไงครับ ขึ้นไป ขึ้นไป มาขึ้นครับ โคนขึ้น เบี้ยขึ้น โคนขึ้น ทำอะไรอ่ะ อืม โคนขึ้นครับ โอ้โอ จ่อไว้ก่อน เม็ดขึ้นครับ คูณขึ้นไป อืม มาตรงนั้นเหรอ ไปครับ จ่อตรงนี้ ไปครับ โดดเลยมา อือฮึ ไม่นานตัวนั้น ไปครับ ถอย กินไปเลย เรือเขากินไม่ได้ครับ ม้ามันผูกอยู่ ทำอะไรวะ มากินสองเหรอ ไปครับคุณ เดี๋ยวปล่อยม้าตายไปเลยนะท่านผู้ชม เอ้า โอ้โห ตัวไหลแม่งมาบานเลยเว้ย ตัวไหล ไงเนี่ย พี่จะมาทิ่มผมเหรอ ไปครับจอก่อน อืม ทิ่มเลยดีไหมเนี่ย อ่ะ กินกิน ไม่ได้เว้ย กินไม่ได้ ทิ่มเลยแล้วกัน กินครับ กินครับผม ต้องยอมเสียนะครับ เพื่อรักษารูปขบวนรบเอาไว้ กินครับ กินครับ ทำอะไรวะ มีตัวซ้ำเติมเลยไหมเนี่ย ขึ้นไปตายเปล่าวะ ไปครับจ่อเลยครับผม เดี๋ยวเขาจะเอาเรือมาครอง เพราะนั้นเรารีบจัดการเขาต่อเรือก่อนเลยหนึ่งลำ กินครับผม อือฮึ ต่อเรือเลยครับ ถอยลงมาครับ ไปครับผม กินครับ โดดครับผม ต่อมานั่นเอง มีสิทธิ์แพ้เนี่ยท่านผู้ชมผู้เล่นเขาทิ่มโคนใส่ไอ้นี่เราได้ไง เอาแม่งโดดลุกตัวนี้เลยเว้ย เอาไงแล้วไงเราจะทิ่มไหม เอาเบี้ยทิ่มปะเอาไม่เอาเบี้ยทิ่มด้วยนึกว่าจะเอาเบี้ยทิ่มแต่คงจะทิ่มเร็วๆนี้แล้วแหละผมว่า เขาทิ่มไม่ได้นี่หว่าไม่มีตัวผูก เดี๋ยวผมจะเอาโคนไล่ม้าท่านผู้ชม จริงๆเขาน่าจะเอาเบี้ยทิ่มนะ โอ้โหกินเลยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ลืมใช่ไหม ไปละปิดละสร้างกองกำลัง สร้างกองกำลังต่างดาวปิดละเรียบร้อย ไม่ยอมทิ่ม กลางแล้วเดี๋ยวเราต้องไล่เก็บให้หมดท่านผู้ชม ไปแล้วกิน ทำไร จะกินวิ่งตัววนบนเหรอ จะมาลุกอะไรเราปะ เขาน่าจะหม่ำโคนเราอะท่านผู้ชมผมเดานะ เขาน่าจะเดินไปเพื่อหม่ำโคนเราไปผมสร้างกองกำลังก่อนดีกว่า สร้างกองกำลังนะครับ ให้แบบโคนกับเม็ดมันผูกกันได้อยู่ เขาสามารถโดดมาชวัดเฉวียงได้เดี๋ยวผมดันโคนขึ้นไปตรงๆเพราะว่าเดี๋ยวมาแม่งมาจับโคนซวยเลยนะครับไปดันขึ้นไป ไปครับกินเบี้ยครับ <laughs> กินครับ ดันขึ้นไปครับลองงก เดี๋ยวผมจะขังเรือเลยนะผู้ชม กินแล้ว ถอยลงมาหนึ่งตานะครับ กินเบี้ยครับ ไปครับขังเรือครับ <laughs> ดันขึ้นไปครับ ไปครับขึ้นไปด้านบนเลย ไปครับผม นั่นแน่จะมาลุกกินมาเว้ย เอาลุกไปก่อนหนึ่งที ให้คุณเข้าไปไกลๆก่อน โอเค เดี๋ยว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 ผมขอไล่เรือก่อนหนึ่งที ไล่เรือนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปครับ เผื่อคนเขามาลุกเรา เราจะได้หนีทัน น่า คนไม่ได้ลุกหรอก แต่ว่ามันจะไปกินม้าไง นี่ ผมดันขึ้นไปก่อนนะครับ หนึ่งตา โอเค อ่ะ ลุกเข้าไปครับ ไปครับ ซิกแซก เดี๋ยวลองไงไอ้ตัวที่มันตาเดียวกับแยงโคนดีวะ โอเค ไป มาโดดไปเรื่อยๆ ไหลขึ้นไปครับ ไปครับ one two three ใกล้ชิดหน่อย ทำอะไรดี ทำอะไรดี หงายเลยไม่ได้นะครับ มาตัวนี้ก่อนแล้วกัน จะมากินมาเลยอีกเว้ย แบบนะ ผมกดหน่อยดีกว่า จะดีไหมวะ กดแล้วมันอันตรายนะเนี่ย อ่ะถอยก่อน ถอยก่อน กดแล้วอันตราย เดี๋ยวต้องขยับนิดนึง อ่ะ ขยับเม็ด ไป ดันขึ้นไปเลย ไป ป้องกันไว้ก่อนครับ เดี๋ยวโดนลุก เฮ้ย จะมากินเม็ดเราเว้ย ไม่ให้กินหรอก จริงผมกินสองไปเลยก็ได้เนี่ยท่านผู้ชม เบี้ยเราเยอะอะ อ่ะ หงายก่อน ไป ขึ้นไปครับ ลงล่างครับ ลงล่าง ถอยลงมาครับ เขายังลุกเราไม่ได้ ทำไมจะเปิดอะไร เปิดมาหม่ำโคนอ่ะ เอาดิ หงายก่อนอีกหนึ่งตัว เปิดมาโคนหายอ่ะ เอาเป้า เปิดเป้า ยังไม่เปิดนะครับ ไป เม็ดไป <laughs> ต่อเว้ย ไม่ต่อครับ ลุกเข้าไป อืม น่าสนใจจริงๆ ไปครับ ลงมาหนึ่งตา อือฮึ อือฮึ ไปครับ มาโดด ทำไรจะมาขุดจะมาลงมาลุกอะไรเหรอ ไปครับ เขาถอยโคนไปลุกได้นะครับ ประมาณนั้นแหละ ได้เวลาเอาเม็ดแยงโคนแล้ว อะไรไม่ให้กินงก ไม่ให้กินงก ทำไรเหรอ ทำไรเหรอ เฮ้ยมันจะเอาให้ได้ว่ะ มันจะเอาให้ได้เว้ย เดี๋ยวผมขอลุกไปก่อนหนึ่งทีดีกว่า ฟรีไหมเนี่ย เออ ฟรีว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ถอยถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวค่อยตอดเก็บให้หมดนะครับ เม็ดเขาก็ฟรี โคนเขาก็ฟรี เอาไงอะ เราเบี้ยหนีไปไหนอะ อืม แย่งเรือหน่อยดีกว่า อือฮึ กินโคนแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดตัวน้อยๆแยงเรือแยงโคนนะท่านผู้ชม มันต้องโดนแล้วหนึ่งตัว <laughs> เอาว่ะ ไปครับ ไปครับ กินครับ ไปครับ แยงครับ กินเรือครับ กินเรือ นะกินเข้าไปครับ ไปครับ โคนตายเหมือนเดิมหรือเปล่า น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ